สวัสดีครับท่านผู้ชม วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ plugin Promptpay QR Code นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามาอีก 1ฟีเจอร์ก็คือฟีเจอร์ที่ 6 นะครับ จะเป็นส่งรูปสลิปการโอนเงินเข้าอีเมลทั้งฝั่ง Admin แล้วก็ฝั่งลูกค้านะครับ เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการเพิ่มฟีเจอร์การตรวจสอบสลิปการโอนเงินผ่าน API ของเว็บไซต์ easyslip.com นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มฟีเจอร์ โดยใช้ shortcode Promptpay QR Code สำหรับ sales page นะครับ โดยวาง shortcode ลงไปที่หน้า sales page การเพิ่มฟีเจอร์ส่งรูปสลิปการโอนเงินเข้าอีเมลทั้งฝั่ง Admin และฝั่งลูกค้าก็มาดูวิธีการกันนะครับ ว่าทำกันอย่างไรไปเลือกสลิปการโอนเงินนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่สั่งซื้อ เมื่อสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปดูที่อีเมลนะครับ อีเมลของผมนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ที่อีเมลขยะก็คลิกเข้ามา คลิกเข้าไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ เมื่อสลิปไม่โชว์ <coughs> เมื่อสลิปไม่โชว์รูปภาพขึ้นมานะครับ ให้คลิกที่ไม่ใช่ขยะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูที่ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อ เลื่อนลงมาถ้าสลิปไม่แสดงรูปภาพก็ไปคลิกที่ไม่ใช่ขยะนะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็ไปดูที่กล่องจดหมายขาเข้านะครับ คลิกที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ ก็จะแสดงรูปสลิปขึ้นมาตามปกตินะครับ ต่อท้ายจากรายการสินค้านะครับ ถ้าจะ ดูสลิป ให้แยกไปอีกแท็บหนึ่งของเว็บเบราว์เซอร์ก็ให้คลิกที่ สลิปการโอนเงินนะครับ หน้าสลิปก็จะปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้เป็นฝั่งของ Admin นะครับ ต่อไปเป็นฝั่งของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะเห็นสลิปของตัวเองในอีเมลเช่นกันนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ถ้าอยากดู แยกไปอีกแท็บหนึ่งในเว็บเบราว์เซอร์ก็ คลิกที่ลิงก์นะครับ ก็จะเห็น เป็นสลิปแยกออกมานะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆนะครับ การตั้งค่าอื่นๆ <coughs> ถ้าเราจะไม่ใช้ การตรวจสอบสลิปโอนเงินของ Easy Slip นะครับ คือไม่ให้แสดงข้อความตรวจสอบสลิปโอนเงิน เข้ามาในไลน์กรุ๊ปนะครับ ก็ ให้มาที่ เมนู License นะครับ Promptpay แล้วก็คลิกที่ Add Easy Slip API นะครับ ถ้าไม่ให้แสดงเราก็ติ๊กปุ่มนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่บันทึกข้อมูล หลังจากนั้นเมื่อเรา ทำการสั่งซื้อหรือลูกค้าทำการสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับ ข้อความตรงคำว่าตรวจสอบสลิปโอนเงิน ไม่ได้สมัครใช้งาน API Easy Slip ก็จะไม่แสดงขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ